Fear is a tool. But when that light hits the sky, it's not just a call. It's a warning.
The Batman ผลงานรีเมคทำใหม่อีกครั้งโดยผู้กำกับแมตต์ รีฟที่พาคนดูไปพบกับแบทแมนแบบหนังฟิล์มนัวอาชญากรรม ที่เล่นกับความสมจริงของเรื่องราว ต่างออกไปจากแบทแมนเวอร์ชันที่ผ่านมาทั้งหมด
Hear everything they say, ain't you?
Maybe we're not so different. Who are you under there?
แบทแมนเวอร์ชันผู้กำกับแมตต์ รีฟที่มาในแนวสืบสวนอาชญากรรมฟิล์มนัวแตกต่างออกไปจากเวอร์ชันที่เคยทำมาทั้งหมด ซึ่งการเปลี่ยนแนวทางแบบนี้เป็นเรื่องปกติของแบทแมนที่มีรีเมคออกมาเรื่อยๆ ตามวิสัยทัศน์ของผู้กำกับแต่ละคน แน่นอนว่าเวอร์ชันที่โด่งดังจนถึงขั้นขึ้นหิ้งที่สุด ก็คงเป็นของผู้กำกับโนแลน ถือว่าเป็นผลงานที่ทำออกมากลายเป็นงานมาตรฐานสูงมากจนทำให้แบทแมนหลังจากนั้นยิ่งถูกเปรียบเทียบและทำยากขึ้นมาก อย่างของแบทแมนในเบน เอฟเฟกใน Justice League อาจจะไม่นับรวมเพราะไม่ได้มีเรื่องราวของตัวเอง แต่สำหรับเวอร์ชันนี้เป็นเรื่องราวเดี่ยวของแบทแมนแน่นอนว่าจะถูกตั้งความคาดหวังไว้สูงมาก จนกลายเป็นหนังที่คนในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี รอคอยมาอันดับสองของปีนี้ แบทแมนเวอร์ชันนี้มีธีมชัดเจนว่าต้องการเล่าเรื่องราวสืบสวนแท้ๆแบบใน comic ดั้งเดิม ซึ่งก็กลายมาเป็นแนวฟิล์มนัวอาชญากรรมที่มีองค์ประกอบทุกอย่างแบบที่แนวนี้ทำกันมาก่อน อย่างภาพสีเหลืองส้ม ฉากเมืองที่มีฝนตกอยู่แทบจะตลอดเวลา ตัวละครข้าราชการที่เต็มไปด้วยการทุจริต ไม่ก็สีเทาๆกันแทบทั้งนั้น ไม่เว้นแม้แต่ตัวเอกอย่างแบทแมนก็นับรวมอยู่ด้วย ซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้มันช่วยผลักดันให้เป็นเรื่องราวดู dark เคร่งเครียดเพิ่มขึ้น มากกว่าเวอร์ชันที่ผ่านๆมา ที่ปกติแบทแมนเองก็ค่อนข้าง dark อยู่แล้ว แต่เวอร์ชันนี้น่าจะถือว่าไปจนสุดทางของแนว dark แบบที่แบทแมนดั้งเดิมเป็นแล้ว และก็ยังอยู่ในขอบเขตของ พี จี สิบสาม ที่เด็กดูได้ คือถ้าจะ dark กว่านี้ก็ต้องหลุดจาก rate นี้ไป แต่จากที่รับชมมาคิดว่านี่ก็เหมาะสมดีอยู่แล้ว ถ้าขนาดเห็นเลือดหรือฉากแหวกคงไม่ใช่ แบทแมนยังไงก็ยังอยู่ในกรอบไม่ฆ่าคน และเวอร์ชันนี้ก็ยังคงรักษาจุดนี้ไว้อยู่เช่นเดิม แบทแมนเวอร์ชันนี้โฟกัสกับเรื่องราวของแบทแมนคือฮีโร่ศาลเตี้ยที่ใช้ความแค้นจัดการอาชญากรให้เกิดความกลัว โดยสปอตไลท์แบทแมนปกติจะเป็นการเรียกตัว แต่ภาคนี้มีส่วนขยายความเพิ่มว่า นี่คือสัญลักษณ์ที่ส่งขึ้นบนฟ้า ให้อาชญากรที่เห็นเกรงกลัวแบทแมน และไม่ใช่แค่อาชญากรที่เกรงกลัว แต่ผู้คนในกอตแทมก็ไม่ได้ปลื้มกับตัวประหลาดแบบแบทแมน เพราะมันแสดงให้เห็นว่าตำรวจทำหน้าที่หย่อนยานแค่ไหน ถึงมีไอ้บ้าใส่ชุดค้างคาวแบบนี้มาเป็นศาลเตี้ย ซึ่งตำรวจเองก็ไม่ได้รู้สึกเป็นมิตรกับแบทแมนอะไรด้วย แต่ภาคนี้แบทแมนเองต้องทำงานควบคู่กับตำรวจ โดยมีสารวัตรกอร์ดอนเพียงคนเดียวที่คอยปกป้องเขา และให้มาดูหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุได้ ซึ่งจะต่างจากเวอร์ชันก่อนๆไปเลย ดังนั้นเราจะได้เห็นแบทแมนทำงานแบบนักสืบแท้ๆ มีการวิเคราะห์หลักฐานโดยละเอียด แต่ที่แตกต่างออกไปก็คือแบทแมนมีอุปกรณ์ไฮเทคมาช่วยด้วยแค่นั้น แต่ด้วยความที่ธีมเรื่องคือสมจริง อุปกรณ์ไฮเทคของภาคนี้ก็เลยดูไม่ล้ำอะไรมากนะ ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ทำให้เรื่องราวยังอยู่ในกรอบความเป็นจริง ไม่เวอร์เกินไป และทำให้ตัวร้ายหลักอย่างริดเลอร์ดูสมน้ำสมเนื้อกับแบทแมนเวอร์ชันนี้เป็นอย่างมาก สำหรับตัวร้ายในภาคนี้มีสองตัวนั่นก็คือริดเลอร์กับเพนกวิน โดยริดเลอร์จะเป็น main หลักของเรื่องที่ก่อคดีฆาตกรรมกับข้าราชการระดับสูงของเมือง และทิ้งจดหมายไว้ให้แบทแมนตามสืบ ซึ่งริดเลอร์ในเรื่องนี้ไม่ได้มีบทเผยตัวออกมาตรงๆ เพราะว่าหนังต้องการเล่นแนวสืบสวนหาฆาตกรต่อเนื่อง เราจึงเห็นริดเลอร์แค่ฉากเตรียมฆ่าเหยื่อสั้นๆ แล้วก็ผ่านวิดีโอโฟนหรือไลฟ์สดแทบทั้งเรื่อง ซึ่งรูปแบบอาชญากรรมของริดเลอร์ทำได้น่าติดตาม ทั้งปริศนาคำใบ้กับวิธีฆ่าเหยื่อด้วยอุปกรณ์พิสดาร แต่หลังเผยตัวแล้วนักแสดงในบทนี้เล่นได้อย่างเข้าถึง ดูจิตผิดปกติมากๆ แม้จะเป็นฉากสั้นๆในการสนทนากับแบทแมนเท่านั้น ส่วนเพนกวินคือตัวร้ายสมทบที่มาในแนวสมจริงแบบมาเฟียใหญ่ที่คุมสถานบันเทิงไว้ เป็นอาชญากรที่มีหน้าฉากทำงานสุจริตแบบแบทแมน หรือตำรวจก็เอาผิดเขาไม่ได้ แม้จะรู้ว่าเบื้องหลังหมอนี่มีธุรกิจผิดกฎหมายก็ตาม ซึ่งการเซตไว้แบบนี้ก็ทำให้เพนกวินกลายเป็นตัวละครที่โยงใยกับการทุจริตของเหล่าข้าราชการในเมืองมากมาย เป็นตัวละครสำคัญที่จะผูกเรื่องเข้าไปซ้อนทับกับคดีของริดเลอร์อีกที แต่ถึงแม้จะเป็นอาชญากรที่เอาผิดตรงๆไม่ได้ แต่แบทแมนเองก็จะมีฉากบู๊กับเพนกวินอย่างฉากขับรถไล่บี้กันในตัวอย่าง ฉากนี้กลายเป็นฉากที่มันที่สุดของเรื่องไปด้วย และเพนกวินเองก็เป็นตัวร้ายประจำเมืองของก็อตแทมที่คงมีบทในภาคต่อๆไป โคลินฟาเรลที่มารับบทเป็นเพนกวินก็แสดงได้อย่างสมบทบาทมาก แม้จะไม่ใช่คนอ้วนตามหุ่นของเพนกวินในเรื่องก็ตาม ในส่วนของตัวเอกอย่างโรเบิร์ตแพตตินสันที่มารับบทเป็นแบทแมนกับบรูซเวนคือดีงามผ่านเลยนะครับแต่ในความเป็นแบทแมนที่ดุดันเกรี้ยวกราดหมกมุ่นอยู่กับการจัดการอาชญากร และเป็นบรูซเวนที่เวอร์ชันนี้แตกต่างออกไป ตรงไม่ได้เห็นเขาทำตัวเจ้าสำราญ แต่เป็นเศรษฐีที่เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ออกไปไหน และหน้าตาอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้เชื่อมโยงถึงการทำงานนักสืบของแบทแมนด้วย ที่เขาไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่น แต่หมกมุ่นอยู่กับการสืบคดีที่มีต่อเนื่องตลอดเวลาไม่หยุดหย่อน ซึ่งดูแล้วก็สมจริงเหมาะกับเวอร์ชันนี้โดยเฉพาะ และเวอร์ชันนี้แม้ไม่มีฉากเล่าย้อนไปถึงเรื่องพ่อแม่ถูกฆ่า แต่ในเรื่องก็ยังมีฉากที่สื่อถึงตรงนี้ ผ่านสายตาของแบทแมนที่มองเด็กที่พ่อแม่ถูกฆ่า ซึ่งแพตตินสันแสดงออกมาได้ดีอย่างมาก เป็นฉากที่ทำให้เราเข้าใจถึงความสูญเสียที่เขาได้รับ และยังรู้สึกเจ็บปวดกับมันอยู่เสมอ จะทำให้อัลเฟรดในภาคนี้เองก็ไม่ใช่ผู้ช่วยอะไรมากมายให้เขา เพราะแบทแมนเองก็ไม่ได้ยอมรับการชี้นำของอัลเฟรด แต่ในเรื่องก็มีฉากซึ้งๆของอัลเฟรดกับบรูซที่ต่างคนต่างมีแค่กันและกันเพียงเท่านั้น แม้ออกมาน้อยฉาก แต่ก็เป็นอัลเฟรดที่มีมิติเลือดเนื้อเหมือนคนจริงๆ ส่วนโซอี้คราวิสที่มารับบทเป็นแคทวูแมนหรือเซเลน่าไคลก็ออกมาเยี่ยมยอด เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์เซ็กซี่แบบที่ผู้ชมสัมผัสได้ทันทีที่เธอออกมา ทั้งในฐานะปกติหรือนางแมวก็ดูดีเข้ากับบทบาทมาก และยิ่งความสัมพันธ์กับแบทแมนแบบรักแบบแอบห่วงใยกัน คือมันดีสุดๆ ทุกฉากที่สองคนนี้อยู่ร่วมกันเป็นฉากที่มีความหมาย มีอะไรน่าสนใจอยู่ตลอดเวลา ชวนให้คนดูลุ้นว่าจะลงเอยกันแบบไหน ในจุดที่ทั้งคู่ต่างก็เต็มไปด้วยความแค้นกับปมในอดีต ซึ่งนางแมวเวอร์ชันนี้ก็มีปูมหลังที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดี และก็เป็นปมความแค้นในวัยเด็ก ไม่ต่างจากแบทแมนสักเท่าไหร่ทำให้ตัวละครทั้งคู่นี้แทบจะเหมือนกันแค่ต่างเพศเท่านั้น ด้วยความที่องค์ประกอบทุกอย่างของเรื่องนี้ คืองานที่ใส่ใจปราณีตมากของแมตต์ รีฟ แบทแมนเวอร์ชันนี้จะเป็นผลงานที่มีคุณภาพสูง และดีมากในแบบที่แฟนๆแบทแมนต้องการ แต่ก็ต้องบอกว่าการสร้างมาด้วยองค์ประกอบแนวสืบสวนฟิล์มนัวร์เข้มๆแบบนี้ ก็เป็นดาบสองคมเช่นกัน เพราะแนวนี้เองแทบจะหายไปจากโลกภาพยนตร์ ไม่ค่อยมีใครทำมาเท่าไหร่ หรือหนังซีรีส์สืบสวนในปัจจุบัน ก็ไม่ได้ทำออกมาแบบฟิล์มนัวร์นี้แล้ว ไม่ใช่แนว mass ในตลาดคนดู นี่จะเป็นผลงานที่เฉพาะกลุ่มมากพอสมควร โดยความที่หนังค่อยเล่าเรื่องราวสืบสวนไปเรื่อยๆ ผ่านโลกฟิล์มนัวร์ด้วยความยาวเกือบ สาม ชั่วโมงเต็ม ตัวหนังจะดูดำเนินเรื่องช้า ไม่ใส่ฉากแอคชั่นใหญ่โตอะไรเข้ามาแทรกมาก คือฉากแอคชั่นในเรื่องแทบทั้งหมด มีแค่ฉากชกต่อยกับมีฉากขับรถไล่ล่าเพนกวินหนึ่งฉากเท่านั้น ถึงแม้ว่าฉากสุดท้ายจะพยายามเล่นใหญ่โตตามสูตร แต่มันไม่ได้เป็นอะไรที่ดูลุ้นระทึกใหญ่โตอะไรมาก เทียบกับแบทแมนเวอร์ชันโนแลนที่ยิ่งห่างไกล และเอาจริงๆสำหรับแนวฟิล์มนัวร์หรือสืบสวนตามหาฆาตกรเข้มๆ การที่มีฉากใหญ่ปิดท้ายเรื่องแบบนี้กลับทำให้ช่วงนี้ดูโดดแปลกแยกออกมา กับทีมการเล่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด ดูไม่จำเป็นต้องมีเลยก็ได้ แต่ก็เหมือนไฟบังคับว่าต้องมีอะไรแบบนี้ในหนังบล็อกบัสเตอร์ สรุป The Batman เป็นแบทแมนที่สนุกในแบบฉบับของตัวเอง เหมาะกับแฟนๆ comic โดยตรง แต่สำหรับแฟนหนังหรือคนดูทั่วไปอาจจะไม่ถึงกับสนุกมากเท่าไหร่ เพราะหนังค่อนข้างอึมครึมอึดอัดไปกับเรื่องราวมากกว่าฉากแอคชั่นแบบเวอร์ชั่นก่อนๆ แต่ก็เป็นแบทแมนภาคที่ดีและแตกต่างมากแบบที่คุณจะลองดูสักครั้งหนึ่งครับ
Maybe we're not so different. Who are you under there?
I'm vengeance.
What's black and blue and dead all over?
You. Dear God.
I got you! <laughs> I got you!